หวานไม่ได้เป็นหลังกำแพงนะรายการทำทุกอย่างเหมือนหวานเป็นหลังกำแพงเลยนี่ไงเอาละอีบาสมาเฮียใส่กูละเอาไงดีอะพี่ฝ้ายอีบาสมึงเอาจริงปะเนี่ยมึงเล่นแกล้งกูปะเนี่ย
ไม่ใช่
ความใส่ใจของนางนะ ถึงนางจะก็ตามนะแต่ว่านาง
เขาก็สงสัยพี่หวาน
ว่าจะเป็นหลังกำแพงเหรอ หลังกำแพงปะเนี่ย
สวัสดีแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะสถานที่คุ้นเคยค่ะทุกคนอยู่ที่ Workpoint เหมือนเดิมเอ้าช่างหน้าทำไมต้องไปหลบล่ะอ๋อ
เปิดตัว
อ๋อมีการเปิดตัว แต่พี่ยิมวันนี้ความทรหดของพี่ยิมก็คือต้องแต่งหวานให้เสร็จก่อนที่แจ็คกี้จะมาตอน10:30พี่ยิมก็ต้องไปโขกแจ็คกี้ต่ออีกหวานไม่ได้เป็นหลังกำแพงนะแต่ทำทุกอย่างรายการทำทุกอย่างเหมือนหวานเป็นหลังกำแพงเลยซึ่งจริงหวานมาเป็นปรัชนีผู้ช่วยแค่นั้นเฉยๆเลยเพียงแต่ว่ารายการไม่อยากให้พิมพ์กับแจ็คกี้รู้ว่าหวานมา
พี่หวานออกเนี่ยร้องข้ามกำแพงทั้งหมดกี่ครั้งละ
ครั้งแรกคือเป็นหลังกำแพงของพี่คริสครั้งนั้นจำได้ว่าปักกี้โทรมาแล้วก็จะเอาพี่คริสไป เป็นหน้ากำแพง แล้วเขาก็ถามหวานว่ามีคนเคยได้ยินหวานร้องเพลงไหมบอกโอ้แม่เจ้าคุณไม่เคยร้องเพลงเลยค่ะหวานบอกไม่มีใครเคยได้ยินเสียงหวานร้องเพลงเลยแบบไปคาราโอเกะกับทุกคนบอกก็มีแต่กรี๊ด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 นางก็บอกว่าโอเคเอาตื่นเต้นไปหมดเลยกูเป็นนักร้องหลังกำแพงตอนแรกอะหวานอะจะเลือกเพลงกาลครั้งหนึ่งของปามี่กับสแตมหวานชอบมากสรุปไม่ผ่านนั่นนี่นี่นั่นอะไรก็ไม่ผ่านสรุปก็เลือกไม่ได้สักทีก็เลยโทรหาป้าบี ป้าบีบอกหวานร้องนิวจิ๋วดีกว่ากูบอกโอ้โห ไม่ใช่แล้วกูก็คิดเตี้ยอุ้มคอ ก็เลยเชื่อป้าบีก็เลยเลือกเพลงนั้น
ฉันก็รักของฉัน ไหม ฉันมีสิทธิ์ที่รัก ใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เมื่อโดนกรีดหัวใจเธอแย่งไป
พอถึงวันก็ตื่นเต้นอีกเพราะว่าอีคิดเนี่ยเขาจะเป็นคนถามหาตลอด พี่หวานไปไหนอะพี่หวานไปไหนอะตอนคิดเข้าไปแบบซ้อมตอนเช้าใช่ไหมกลับเข้ามาหวานก็ต้องบอกคิดเดี๋ยวกูไปขี้ก่อนนะเดี๋ยวกูมาแล้วหวานก็วิ่งเข้าไปซ้อมจะมีใครรู้จักเราหรือเปล่าวะอะไรอย่างในเทปนั้นนะทริคของหวานคือหวานสารแนเดินไปสวัสดีทุกคน รู้ว่าพี่ Hwanjeab เจอคนนั้นคือแท็กถ่ายไปก่อนกลัวเขาจำไม่ได้แต่สุดท้ายก็โอเคเทปนั้นก็คือรอด
สวัสดีครับ
Follow IG ของเขาไหมครับ
ไม่ follow ครับ
ทำไมไม่ follow ล่ะฮะ
ไม่ค่อยชอบครับ
ไม่ค่อยชอบ
เป็นแฟนกันได้เปล่า
ไม่ชอบคนแก่ๆครับ
อายา อายา
เหมือน Hwanjeab แต่ทุกคนกรี๊ดหมดเลยคุณแจ็คไม่น่ารู้จักคุณ Hwanjeab อ่ะ
ครั้งที่สองก็คือแจ็คสันหวัง
อู้ตื่นเต้นมากวันนั้น
คือจำได้ว่ารายการติดโทรมาหาหวานใช่ไหม แล้วหวานก็ขายเด็กในบ้านนี่แหละเอาคนนี้สิคนนี้คนนี้สิไม่ใช่ค่ะจะเอาพี่หวานแหละกูบอกเอากูไปทำอะไรอ่ะต้องการแบบคนไปนั่งเป็นปรัชนีเยอะๆหวาน เอามาทำไมเยอะๆปักกี้บอกมาได้ใช่ไหมบอกมาได้อุ้ยการมาสตูดิโอก็คือแบบดูมีพิรุธ
ยึดโทรศัพท์ ยึดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วรปภ security guard เต็มไปหมด
ก็เลยมีกระแสมาเรื่อยๆว่าแบบเนี่ยแจ็คสันหวังมาแล้วแจ็คสันหวังแต่เราก็ไม่ได้อยากจะเชื่อนะว่าแบบเขาจะมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอถึงเวลาจริงๆเอ้ามาว่ะ
พี่ไม่รู้พี่ต้องเกิดอีกกี่ชาติพี่ถึงได้เจอเขาอะไรอย่างเงี้ย พี่พูดได้เลย ลองตายเลยดูไหม ตายตอนนี้ได้เลย
ถือว่าตายตาหลับ
ตายหลับหลับสนิทเลย
หวานก็ฟุกๆนะอยู่เดี๋ยวเขาเดินมากอดฉันเพราะวันนั้นหวานพี่ป้อมแต่งตัวให้หวานเป็นมาสคอตมากแต่ก็เทปนั้นก็สนุกดีอะไรเงี้ยแล้วก็มาถึงเทปนี้ก็เป็นเทปที่3อีคิดออก3ครั้งหวานก็ออก3ครั้งคิดว่าไงวันนี้วันอัดใช่ไหมคะโทรบอกมะรืนวันก่อน
บอกมาลืน
บอกหวานวันหนึ่งแล้วก็ชุดเนี่ยน้องหนุ่มก็เนรมิตภายในเมื่อวานตั้งแต่8 โมงเช้าเสร็จประมาณ6 โมงเย็น ด้วยแล้วมีถุงเท้าด้วยนะเดี๋ยวเปิดให้ดูน้องยิมเนี่ยก็ได้มาจากการที่ต้องไปจูบแจ็คกี้มาก่อน แล้วอาจารย์เอกก็มีงานบ่ายโมงก็บอกเดี๋ยวฉันวิ่งมาให้เธออะไรอย่างเงี้ยเด็กๆอ่ะไม่มีใครรู้ว่าหวานมาในรายการใช่ปะ
แจ็คกี้ก็งง อีกอบก็งง อีพิมพ์ก็งงว่าแม่ปกติร้องข้ามกำแพงแม่ไม่เคยพลาดเลยนะ
ว่าหวานติดงานนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ย
ติดงาน
แล้วรายการเขาก็เล่นตลกด้วยว่าให้เรามาซ่อนตัวเหมือนเราเป็นหลังกำแพงแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดตัวให้เห็นบนเวทีกับเด็กๆครั้งต่อไปถ้าหวานได้มีโอกาสเป็นหน้ากำแพงวอนปักกี้นะคะหวานอยากออกหน้ากำแพงมากซึ่งปักกี้บอกแม่ไปคิดหลังกำแพงมาให้หนูสิแม่จะอยู่กับใครเราก็คิดลีมินโฮได้ไหม่ล่าหรือแบบจะเป็นแบบ
โอ้โห
หวานชอบมากรายการเนี้ยหวานไม่อยากให้รายการนี้เจ๊งเลยอ่ะหวานอยากให้มีรายการนี้ตลอดไปอ่ะ
โอ้ยไม่เจ๊ง ยังไม่เจ๊งเดี๋ยว
ไม่แต่รายการพวกวาไรตี้มันก็มีวันเลิกลาไงพี่ไผ่ก็จะป้าแต่เราอยากให้อยู่รายการนี้จนแบบอยู่จนแบบให้เราตายก่อนนะแล้วรายการนี้ค่อยจบก็ได้เพราะเราชอบรายการนี้มากๆ
เอานะกลัว
บอกอยากติดเพจยิมบอกว่ามีแถวๆนี้ได้ไหมได้สิยิมติดอย่างเลยค่ะป้าดเป็นแนวตั้ง
เอาใช่ไหม
ไม่เอานี่ไง เอาละอีบาสมาเฮียใส่กูละเอายังไงดีพี่ไผ่อีบาสมึงเอาจริงปะเนี่ยมึงเล่นแกล้งกูปะเนี่ย
ไม่ใช่
มันติดให้กูแล้วเนี่ย
โอ้ย
แม่
เล่ามา
เขาถามเราแม่ทำผมทรงอะไร
เธอจะไปสู่รู้ทำไมของฉันฉันจะทำอะไร
ไม่ค่ะอย่ายิ้มค่ะแต่ถ้าสมมติยิมไปที่ห้องแจ็คกี้แล้วแจ็คกี้กับพิมพ์จะให้ยิมติดเพชรด้วยยิมทำไงอ่ะชนเลยนะโป๊ะเลยนะ
กูไม่ติด
ได้ยินปะคะพี่ใบ
น้องหวานต้องเด่น
คนอื่นเขาไม่อยากเป็นลิเกหรอกมีน้อง
ไปถ่ายรูปแป๊บนึงนะ
คือเรามีเวลาเหลือเยอะมาก
เดี๋ยวก็รีบ
ไปวิ่งแล้วเหรอฮะ
วิ่งเลยที่เกียจอะ
เจอกันได้
ว้า น้องหวานดีนะ
กลัวว่าตอนจบจะแบบพัชรีหนูไม่ชอบจังเลยอ่ะ
เครียด
เขาไปเย็บดอกมงดอกไม้ปักเข้ามาให้ด้วยนะความใส่ใจของนางนะ ถึงนางจะก็ตามนะแต่เวลางาน ที่เราต้องการได้อะไรอย่างเงี้ยนางก็ยังจะช่วยเหลือเราเสมอ เสียงดังมากพูดจาแบบตลาดมาก
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ถุงเท้าน้องหนุ่มน่ารักมากแม่ดูดิ
เต็มยศแล้ว
ใช่พร้อมแล้วต้องขอบคุณน้องหนุ่มมากที่ตัดชุดให้แบบไฟไหม้ภายในหนึ่งคืน พร้อมถุงเท้าน่ารักมากถุงเท้าของทอน่ารักมากสุดๆดูทำมีดอกไม้ด้วยอ่ะคือก่อนมาเราอ่ะคุยกับแจ็คกี้กับพิมพ์ใช่ปะหลังกำแพงอ่ะเลือกเพลงมาเป็นพวกแบบเบเกอรี่มิวสิกทั้งนั้นเลย ซึ่งเรารู้สึกว่าต้องเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่หรือนักร้องรุ่นใหญ่ หวานก็จะทำหน้าที่ช่วยโลกให้เต็มที่
แต่ก่อนจะช่วยเราก็แกล้งแล้วทีหนึ่ง
ตอนนี้แกล้งอยู่
ตอนนี้หลอกอยู่
เดี๋ยวเจอกันข้างใน
เราก็รอ
เค็ม
ผิวดีอยู่เลย
ช่วงนี้ตรงนี้
ก็คิดดูแล้วกัน
ผิวปกติของ
คุณภาพชุด
ใส่สืบเล่าสิแจ็คกี้แต่งยังไงลูก
ก็แนวหวานชมพูชมพู
หรอ
แต่แม่หวานกว่านะวันนี้
คิดอะไรกูปะเนี่ย
เขาก็สงสัยพี่หวาน
ว่าจะเป็นหลังกำแพงเหรอ
มีคนเดียวจะไม่สงสัยคือพี่แจ็คกี้
ไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอีพวกเนี้ยเห็นไหมคะ
เขาไม่ใช่แฟนตัวยงเหมือนหวาน ถ้าเป็นแฟนตัวยงอย่างหวานหวานจะรู้เลยว่าคนที่มาหลังกำแพงแล้วไม่มีสิทธิ์มาหลังกำแพงอีก
อีพวกเนี้ย มันสมองเนี่ยมันทำให้ได้ถกเขียว แบบนี้แจ็คกี้ฉลาดอยู่คนเดียวค่ะ
ไม่รู้อะไรเลยค่ะ แต่ถามว่า บาสไปไหนเอ้าบาสกลับแล้วเหรอบอกใช่บาสไปตามพี่ป้อม แจ็คกี้ตอนเนี้ยมั่นใจว่าไม่ใช่พี่หวาน ไม่เลยอีแจ็คค่ะคือฉันเดินเข้ามาในห้องแต่งตัวพวกนางอะแล้วพวกนางก็บอกฉันว่า หลังกำแพงปะเนี่ย
เธอแล้วเรา
กูว่าเขาสงสัยแล้วเพราะกูออกมานี่เนี่ย โอ๊ย
เราจะเจอยายแอมยายก๊อฟก่อนนะ
เอาคุยกับกล้องสิคะ
อ้าวตายแล้วเจอกันนั่งเหม่อลอย
มาแล้วค่ะซุปตา
เปิดตัวสุดท้าย
ใช่ไหมโอเค
กูตายแล้ว
เอ้า มาทำไมอ่ะ มาทำไมอ่ะ เอ้า นึกว่าหลังกำแพ ไม่จะบอกว่าโป๊ะตั้งแต่พี่ยิมแล้ว
ทำไมอ้าวยิมยิมยิมบอกโป๊ะแต่พี่ยิม
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ไม่รู้สึกอะไรก็แค่รู้สึกว่าเอ๊ะ
แกงรวมเดี๋ยวเจอได้เลยเดี๋ยวเจอได้เลย
แปลกๆบ้างเดี๋ยวเจอแน่นอนเพราะว่าบีบลูกไว้แล้ว
เป็นหลังกำแพงเลยนะ
กูบีบลูกไว้แล้ว ว่าหนึ่งในหลังกำแพงเนี่ยต้องเป็นแบบ บ้านๆเราเนี่ยแหละจริงๆเพราะเพลงที่เลือกมาแม่งเป็นเพลงสไตล์ที่ Hwanjeab ชอบอ่ะ จริง
ๆคือที่ขอดูชุดลูกทุกคนอ่ะไม่ใช่จะมาแมทชุดตัวเองไง
กูก็นึกว่าสนใจงานลูกเปล่า
หาชุดมาฆ่าลูก
ก็งงว่าเอ๊ะปกติมันไม่เคยโทรมาเลยว่าแบบพิมพ์ใส่อะไรงงมากเลยค่ะทุกคน
ในอุปสรรคที่มากมายในความหวาดหวั่นทิ้งไว้
ได้พบเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิด
ดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอเธอคือกำลังใจเดียวที่มี
ก็น่าจะนักร้องล่ะค่ะ อ๋อ นึกออกชื่อหนึ่ง
ครับใครอีก
เออ ชื่ออะไรวะ คุณน้าเราได้ตามอินสตาแกรมกันไหมคะ
ทีชัยเดช
พิธีชัยเดชครับ
ปราโมทปาทาน
สมชายเข็มกลัดครับ
ไทม์ไทยแพลงศิลป์ครับ
มัมลาโคนิก
เฮ้ย มัมลาโคนิกครับ
พี่แจ้ดนุพลครับยังโอมยังโอม
เดี๋ยวต้องฟันธงแล้วครับว่านักร้องหลังกำแพงคือใครครับ
ตอนนี้นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่อย่างเดียวเลย
แจ็คกี้เคยบอกแล้วนะว่าจะมีเพื่อนมาแล้วมันจะดีขึ้นถูกไหมแต่ครั้งนี้ยังผิดอยู่รายการจะขออนุญาตเขียนคำว่า
คือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนๆฉันดีใจที่มีเธอ แม้เธอต้องพบอะไร
กูด่าคนเต็มไปหมดเลยทำไงดีอะ
ไม่เล่าสิแล้วพี่แอมทำอะไรคิดว่าน้องหวานมาข้างหลัง
เพราะว่าปกติรายการนี้ไม่ว่าจะเป็นลูก
บุกน้ำลุยไฟ
บุกน้ำลุยไฟถ่ายโฆษณางานสำคัญอย่างขนาดไหนน้องหวานก็จะบอกว่าน้องหวานจะมารายการนี้
พี่แอมหวานไม่ได้หวานไม่ได้รู้มาก่อนนานนะเขารู้เมื่อวันก่อนเอง
ไม่มีทางที่มึงจะรู้ก่อนชุดมึงต้องตัดมาก่อนล่วงหน้าค่ะ
ฟังก่อนค่ะมันจะเล่า
ฉันรู้ตอน6 โมงเย็น
6 โมงเย็นของเมื่อไหร่อาทิตย์ที่แล้ว
ของวันพุธแล้วก็หาช่างหน้าช่างผมภายในคืนนั้นชุดนี้น้องหนุ่มตัดเมื่อวานตอน9 โมงเช้าส่งที่บ้านตอน6 โมงเย็น
โอเค
นี่ไม่ได้ตอแหลเลยค่ะ
ค่ะ Hwanjeab ก็เลยหายไปเลยจาก The War Song ในการแบบดูแลลูกหายไปเลยนะคะ
จริงๆค่ะเดี๋ยวแจ็คเฉลยสิคะวันนี้ว่ามันจะโป๊ะตรงเธอยังไง
โป๊ะตรงยายยิม
เห็นไหมได้ยายยิม
เรื่องอะไรวะ
ยายยิมอ่ะยืนอยู่หน้ารถฉัน 8:30
แล้วรถหล่อนอยู่ไหน
ก็อยู่ตรงที่เธอยืน
ไปสวอป
ใช่
อ่ะอีกจุดหนึ่งอะไรรู้ไหม
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนานมากก็ไม่เข้าห้องแต่งหน้าสักทีก็พี่ยิมไปไหนไม่เข้าห้องแต่งหน้า จนนางมาบอกว่า ถึง
นี่ก็เลยรู้เลย
แล้วบอกฉันเพิ่งถึงฉันนั่งอยู่ในรถนี่คิดในใจอ่ะ เอาแหละนะ แล้วมีพี่รุธ
มึงไม่พูดตรงนั้นมึงตอบไปว่าอะไร
ก็ไม่อยากจะหักหน้าเขา มองพี่ยิมอ่ะที่พยายามจะพูดความจริงที่มันไม่จริงเลย
กูก็ต้องปิดไม่วะ
ใครไปแต่งหน้าก่อนโอ้ยเหนื่อย
เช้าฉันวิ่งไปวิ่งงานในเมืองมากว่าจะถึงเหนื่อย
แล้วพี่คิดดูสิคนที่เขาอยู่ในรถเขาจะรู้สึกยังไง
ไม่น่าแต่งหน้ามันเลย
โอเคแยก
โอเคแยกค่ะเจอกันฝากเทปนี้ด้วยฝากเทปเราก็แพง ไม่ใช่น้องแพงของแจ็คกี้กับแพงเอ้ยแจ็คกี้นะแจ็คกี้กับพิมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
แต่ฉันรู้นะว่าเป็นรถพิมพ์อ่ะ
ไม่ใช่แจ็คกี้
เออใช่